แล้วก็ตรงนี้จะเห็นปุ่ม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 ตรงนี้ มันพร้อมที่จะออกรากนะครับ เรา สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา คัดเลือกท่อนพันธุ์ คัดเลือกท่อนพันธุ์อ้อยนะ เพราะว่าอ้อยสุพรรณห้าสิบของเราตอนนี้มัน เราจะไปปลูกอีกสวนหนึ่งนะครับ เราก็เลยจะมาคัดเลือกท่อนพันธุ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า เทคนิคหรือว่าวิธีการเลือกท่อนพันธุ์เป็นยังไงนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือกองกองอ้อยที่เรา กำลังจะเอาไปคั้นนะครับ แล้วทีนี้ ในกองพวกนี้มันก็จะมี อ้อยที่เราสามารถนำไปปลูกต่อได้นะครับและทีนี้เราจะคัดเลือกยังไงนะครับ เทคนิคในการคัดเลือกของผมก็คือนะครับเอาไปแช่น้ำหนึ่งคืน แล้วก็จะเอาไปบ่มไว้สักสามวันหรือสี่วันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เพราะว่าเราต้องหมั่นสังเกตดูนะครับว่า มันมันออกรากหรือยังแล้วเราก็จะเอาไป ลงแปลงของเรานะครับ เทคนิคการดูนะครับเห็นไหมครับ ดูดูตรงนี้ แล้วก็ดูจุดตรงนี้เห็นไหมครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็คือเป็นลำอ้อยที่สมบูรณ์พร้อมที่จะปลูกได้นะครับเน้นนะครับเน้นอย่าลืมเอาส่วนปลายนะครับถ้าเรามีท่อนไอถ้าเรามีลำอ้อยของเราอยู่แล้วเอาส่วนปลายนะครับแต่ถ้าเราซื้อ เราก็ต้องหา คนที่แนะนำเราได้นะครับ อ่าสำหรับเทคนิคการดูง่ายๆนะครับวันนี้ ของช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ของเรานะครับเราปลูกอ้อยอินทรีย์นะครับ เราปลูกทุกอย่างที่เป็นอินทรีย์นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย